สวัสดีครับ นี่คือ DigiLife Review รีวิว gadget เก๋ๆที่คุณอาจจะไม่เคยเล่น หรือแม้กระทั่งกับ gadget ที่คุณมีอยู่แล้ว แต่คุณไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้นะครับ วันนี้เนี่ยสิ่งที่จะขอมารีวิวก็คือตัว โทรศัพท์มือถือของคุณนี่แหละครับ Samsung Galaxy ที่อยู่ในมือผมคือ Galaxy Mini นะครับ หลายคนก็คงจะเล่น Galaxy Mini ในโทรศัพท์ Android อยู่แล้ว ไม่ว่าเรื่องของการใช้ WhatsApp การพิมพ์งานส่งอีเมลต่างๆทางโทรศัพท์มือถือ แต่แน่นอนว่าด้วยหน้าจอที่ต่อให้หน้าจอโทรศัพท์มือถือขยายใหญ่แค่ไหนก็ตามเนี่ยนะครับ มันก็ยังเป็นโทรศัพท์มือถืออยู่ มันอาจจะไม่สามารถสะดวกเทียบเท่ากับการใช้ notebook แต่เป็นไปได้ไหมที่เราสามารถใช้หน้าจอของโทรศัพท์มือถือร่วมกับของ notebook เป็นไปได้ครับ เพราะวันนี้ Samsung มีเทคโนโลยีใหม่มานำเสนอ นั่นคือ Samsung Side Sync ครับผม
ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพนะครับว่า Samsung Side Sync คืออะไรนั้น มันคือการทำงานร่วมกันของ 2 หน้าจอ ระหว่างหน้าจอ notebook ของ Samsung และตัว Android Smartphone ที่เป็นของ Samsung เช่นกันครับ แน่นอนว่าระหว่างที่คุณทำงานไปด้วยนะครับ คนส่วนมากก็มักจะเสียบโทรศัพท์มือถือเพื่อทำการชาร์จแบตเตอรี่พร้อมกับตัว notebook นั่นเอง แต่ทำอย่างไรที่จะทำให้มันเป็นมากกว่าการชาร์จแบตมือถือ นั่นก็คือการทำให้โทรศัพท์มือถือของคุณสามารถควบคุมได้ผ่านทางหน้าจอของ notebook นั่นเอง ระหว่างที่คุณทำงานบน notebook เนี่ยนะครับ คุณก็สามารถพิมพ์งานไปด้วยได้นะครับ และคุณก็สามารถที่จะเลื่อนเมาส์หรือการใช้คีย์บอร์ดสั่งงานพร้อมเขาไปที่หน้าจอของตัวสมาร์ทโฟนที่อยู่ข้างๆของ notebook ของคุณได้นะครับ นอกจากนี้แล้วคุณยังสามารถทำการโยนไฟล์ drag and drop ไฟล์โยนไฟล์ข้ามไปตัวของตัวสมาร์ทโฟนได้ หรือดึงจากสมาร์ทโฟนกลับมาที่ notebook ก็ได้เช่นกันนะครับ วิธีนี้ทำให้เป็นการเชื่อมโยงของ 2 หน้าจอเข้าเดียวกัน ถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้โทรศัพท์มือถือ ที่สะดุดที่แบบอาจจะเป็นปัญหาว่างว่า เอ้ย เดี๋ยวต้องพิมพ์บนมือถือแล้วกลับมาพิมพ์บนจอคอมด้วยคีย์บอร์ดอีกรอบนึง ค่อนข้างจะวุ่นวายสมาร์ทตัว Side Sync นี้สามารถช่วยตอบโจทย์ได้ นอกจากนี้แล้วยังรวมไปถึงว่าในกรณีถ้าเกิดว่าคุณกำลังทำงานอยู่บนหน้าจออย่างเพลินๆนะครับ แล้วคุณไม่ต้องการที่จะสวิตช์ไปใช้โทรศัพท์มือถืออะไรก็เรียกว่าทำงานด้วยตัว Side Sync อย่างเดียว เพื่อที่จะดึงให้หน้าจอของตัว Samsung Smartphone เนี่ยนะครับขึ้นมาบนหน้าจอของ notebook ได้เลยเหมือนกัน วิธีนี้ฟังดูเหมือนยุ่งยากแต่จริงๆแล้วมันง่ายกว่าที่คิดนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับว่าพอทำมา demo แล้วมันง่ายอย่างที่เราพูดหรือเปล่า
อย่างที่ได้อธิบายไปนะครับคือการทำ Side Sync เนี่ยเป็นการทำงานร่วมกันระหว่างมือถือโทรศัพท์ Android ที่เป็นของ Samsung นะครับแล้วก็ตัวของ Samsung ATIV นะครับซึ่งเป็น notebook รุ่นใหม่ของทาง Samsung นั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาทดสอบกันนะครับ เริ่มต้น อันนี้คือหน้าจอของตัว Samsung ATIV นะครับซึ่งเป็น Windows 8 นะครับปัจจุบันนะครับ ตั้งออกทัชสกรีนด้วยนะฮะต้องบอกนิดหนึ่ง ทีนี้ผมก็จะขออนุญาตไปเปิดตัวโปรแกรมนะครับชื่อโปรแกรม Side Sync
นะครับ นี่คือ Side Sync นั่นเองนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับคุณสมบัติของ Side Sync เนี่ยมีมากมายตั้งแต่เรื่องของการใช้คีย์บอร์ดและเมาส์เนี่ยในการที่ควบคุมและสั่งงานตัว Samsung Android Phone นะครับ หรือจะใช้วิธีการแชร์หน้าจอกันระหว่างตัว Android Phone กลับมาที่ตัว คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือสายที่เป็น sync นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมทำการเสียบมือถือ Android แล้วนะครับ จากนั้น ผมหาแอปที่ชื่อแอป Side Sync นะครับ ที่อยู่ในมือถือ Android ผมเปิดเลยนะครับ มันจะบอกตอนนี้เนี่ยมือถือ Android ของผมกับตัว Samsung ATIV Book 5 นะครับทำการเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ ผมสามารถที่จะเอาเมาส์ ข้ามมาที่ตัวมือถือ Android ได้นะครับ ให้เห็นภาพว่าเป็นยังไงนะครับ ให้ดูนิดนึงนะครับ สังเกตว่าเมาส์ เห็นไหมฮะเมาส์ตอนนี้อยู่ที่ตัว Google ของผมแล้ว ผมสามารถลากเมาส์กลับไปที่ตัว Windows ได้เหมือนเดิม นะครับ เพราะตอนนี้ผมอยู่ในโหมดของ Keyboard and Mouse Sharing นั่นเอง สถานการณ์ที่ดีคืออะไรใช่ไหมครับ สมมุติว่าคุณกำลังเสียบสายชาร์จ เพื่อที่จะชาร์จแบตเตอรี่ของตัว Samsung Galaxy อยู่นะครับ กับ notebook ของ Samsung เหมือนกันนะครับ ระหว่างนั้นผมเกิดอยากที่จะ พิมพ์ข้อมูลอะไรบางอย่างบนมือถือ ผมก็ทำการเรียกว่าใช้ Side Sync นี่แหละนะครับ แล้วผมก็ลากเมาส์ข้ามไปฝั่ง มือถือได้เลยนะครับ แล้วผมก็ใช้ คำสั่งนี่แหละครับ กดคลิกซ้ายคลิกขวาเป็นการเลือกแอปนะครับ แล้วแทนที่ผมจะต้องพิมพ์ด้วยมือ บนนี้ ผมพิมพ์ในคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เช่นพิมพ์ SAM เป็นต้น ทุกอย่างที่ผมพิมพ์บนคีย์บอร์ดของ notebook ก็จะขึ้นมาอยู่บนอันนี้ทันที เปรียบเสมือนกับการที่ผมพิมพ์แล้วกด บนตัว Samsung Galaxy นั่นเองนะครับ นี่คือคุณสมบัติง่ายๆ คือว่าคุณสามารถเปลี่ยนตัว เมาส์ trackpad แล้วก็คีย์บอร์ดต่างๆของทาง Samsung ATIV Book นะครับ ให้กลายเป็นเสมือนกับการควบคุมงานของตัว Samsung Galaxy ที่เป็นโทรศัพท์มือถือได้นั่นเองนะฮะฟังดูคนสงสัยว่า เอ๊ะ แล้วมันจะใช้ในสถานการณ์ไหนได้บ้างครับ เช่น คุณต้องการที่จะพิมพ์อะไรบางอย่างบนแอป
ซึ่งบางทีการที่คุณจะต้อง พิมพ์แอปบางแอปเนี่ยนะครับยุ่งยากถ้าเกิดพิมพ์ด้วยมือบางทีแบบว่าหน้าจอเล็กไปไม่ถนัดอะไรบ้าง เสียบสายชาร์จอยู่แล้วกับทาง Samsung ATIV Book เอาเมาส์คีย์บอร์ดพิมพ์ตรงได้เลยรวดเร็วกว่าแน่นอนครับนะฮะ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้งาน ในตัวของ Samsung ที่เป็น คีย์บอร์ดเมาส์ sharing นะครับทีนี้ผมลองใช้อีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดของ Phone Screen Sharing ก็คือการที่จะ ทำการลิงก์หน้าจอให้หน้าจอของตัว Samsung Android เนี่ยนะครับไปโผล่ขึ้นอยู่บนหน้าจอของ Samsung ATIV นั่นเอง ปึ้งเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดผมทำอะไรก็ตามบนหน้าจอตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นบนนี้ก็จะขึ้นเหมือนกันนั่นเอง สมมติผมกลับนะครับ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถวางโทรศัพท์ Android ไว้ข้างๆเครื่อง แล้วผมก็สามารถที่จะทำงาน ต่างๆบนนี้ได้เลยนะครับเช่นผมจะบอกว่าถ้าอย่างนั้น ผมอยากที่จะ เข้าไปบันที่ S Planner นะครับ แล้วผมก็เข้าไปคีย์ข้อมูลต่างๆ บนนี้ได้เลยอยากจะ create event อะไรก็ได้นะครับ ทำทุกอย่างนี้สิ่งที่เกิดขึ้นบนนี้ก็จะเกิดขึ้นบนนี้เหมือนกันเพราะมันเป็นการหน้าจอเดียวกันนั่นเองนะครับ หรือผมกด back นะครับ ผมอยากจะเข้า สมมุติว่าผมอยากเข้า Play Store ก็ได้นะครับลองดูนะครับ อ๋อขอโทษด้วยครับพอดีตึบ นะครับหรือถ้าจะเข้าอินเทอร์เน็ต ก็ทำได้เหมือนกัน ผมก็สามารถที่จะ พอดีตอนนี้ผมไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะครับแต่ว่าผมก็คือสามารถเปิดแล้วผมก็สามารถพิมพ์ทุกอย่างเข้าผ่านทางมือถือได้เลย ทีนี้ข้อดีคือยังไงรู้ไหมครับมันมีบางโปรแกรมนะครับที่คุณจำเป็นอาจจะต้องแชทผ่านทางมือถืออย่างเช่นตัว WhatsApp เป็นต้นหรือแอปพลิเคชันอื่นๆที่บางทีอาจจะเป็นการคุยผ่านมือถือโดยเฉพาะไม่ได้คุยผ่านทางแอปพลิเคชันที่มีบนหน้าจอคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปนะครับแน่นอนว่าบางทีการที่คุณพิมพ์บนมือถือไปด้วยเนี่ยนะครับมันอาจเสียเวลาทำงานนะฮะ หรือบางทีอาจจะไม่สะดวกเลย การที่คุณจะเอาดึงหน้าจอของมือถือเนี่ยมาอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ปุ๊บแล้วทำงานไปด้วยสามารถสวิตช์กลับมาที่หน้าจอตรงนี้ได้สามารถพิมพ์ text chat กับเพื่อนผ่าน WhatsApp ด้วยหน้าจอแบบนี้แน่นอนว่าคุณพิมพ์บนหน้าของ notebook ย่อมสะดวกกว่าเป็นแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้หน้าจอดับไปแล้วนะฮะ ผมต้องเปิดคอมอีกทีนึง นะครับ นั่นเอง
นะครับ ก็สามารถที่จะเลือกแอปได้นะครับ แล้วก็ สามารถที่สไลด์หน้าจอไปไหนหน้าจอไปไหนก็ได้ไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ หรือว่าค่อนข้างที่จะเหมาะกับคนที่อยากจะหาลูกเล่นในการที่จะใช้งานข้ามไประหว่างหน้าจอที่ 2 กับหน้าจอที่ 3 นั่นเองนะครับ เพราะนี่คือ second screen และนี่คือ third screen ถ้าเกิดในศัพท์ของการตลาดนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นเรียกว่าเราเอามารีวิวให้ดูกันนะครับว่า Samsung Side Sync นั้นมีประโยชน์อย่างไรทำงานอย่างไรและเป็นอะไรได้มากกว่าแค่ notebook Samsung เฉยๆนะครับ มันสามารถมีจุดเชื่อมโยงที่จะ หาจุดขายตัวเองได้ เพื่อที่จะเชื่อมโยงกับ Samsung Galaxy ซึ่งเป็น ผลิตภัณฑ์ในบริษัทเดียวกัน แล้วก็ สามารถทำเทคโนโลยีที่มากกว่าคู่แข่งอื่นๆได้ด้วยนะครับ อันนี้เอามานำเสนอให้ดูนะครับ ชอบไม่ชอบอย่างไรมาคุยกันในคอมเมนต์ข้างล่างของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ